โอ้โหฝนตกนะครับฝนตก ฝนตกตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเลยครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงห้าสิบครับโอ้โหเพิ่งหยุดครับ พอฝนหยุดเราก็ออกหมายแล้วครับโอ้ นี่ครับกำลังเดินทางนะครับ จะไม่ออกก็ไม่ได้นะครับไม่มีคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะครับโอ้โห ไปครับไปครับ ตอนนี้มาถึงหมายก็ สองโมงยี่สิบสองแล้วครับโอ้โห ยังไม่รู้เลยครับว่าจะเป็นยังไงครับปลาจะกินหรือเปล่านะครับอากาศเย็นๆนะครับโอ้โหก็อยู่กลางดงไม้เลยครับนี่ครับ มีเวลาสองชั่วโมงกว่าๆนะครับ ไปดูสภาพแล้วอากาศปิดๆนะครับเย็นๆนะครับจากร้อนๆนะครับไม่รู้ว่าปลาจะกินหรือเปล่านะครับ กินไม่กินยังไงเดี๋ยวค่อยว่าครับตอนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไป รีบลงไป ตัวตกกันเลยดีกว่าครับไป สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลานะครับ วันนี้คนชอบตกปลา channel ก็ พามาเยือนหมายหนองมั่งครับ หลังจากไปหมายคลองมาหลายๆคลองนะครับน้ำแห้งหมดนะครับ ไม่มีที่จะตกนะครับวันนี้ก็มาหมายหนองบ้างนะครับ ก่อนจะมานะครับตั้งใจจะมาแต่เช้านะครับตื่นมาเจ็ดโมงกว่าๆนะครับโอ้โหฝนตกตั้งแต่เจ็ดโมงกว่านะครับ กว่าจะหยุดก็บ่ายสองนะครับโอ้โห กว่าจะออกมาถึงก็บ่ายสองโมงครึ่งครับถึงหมาย กว่าจะตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็สามโมงครับโอ้โหแฉะเละเทะหมดครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่ามาทดสอบหมายดูนะครับ ถ้ากินดีหรือว่ายังไงก็เดี๋ยวค่อยมาซ้ำทีหลังนะครับ ตอนนี้ก็ ตั้งทุนตั้งอะไรพร้อมหมดแล้วครับร่มไม่ได้ตั้งนะครับเพราะว่าไม่มีแดดนะครับฝนยังครึ้มอยู่นะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าฝนหายใหม่ๆปลาจะกินไหมนะครับ เขาบอกว่าฟ้าหลังฝนสดใสเสมอนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้จะตกด้วยระยะ สี่จุดห้า นะครับตกเป็นแบบ balance แตะสองตะขอนะครับ สาย main ก็ สามจุดศูนย์ นะครับสายหน้า สองจุดห้า นะ เหยื่อที่ใช้กับตัวเดิมครับนี่ครับ ตัวเดิมๆครับเหมือนเดิม กินดะครับ กินดะสูตรเด็ดสายคลองผ่านชัวร์ไม่กลัวเหงานะครับ กินทุกปลาครับกินดะตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้มีเวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะครับ กะว่าห้าโมงครึ่งก็ต้องเก็บแล้วครับเพราะว่าลื่นเละนะครับแฉะ เดี๋ยวมาดูนะครับจะมีตัวให้ เอฟ ซี นะนะท่านผู้ชมได้ชมกันไหมนะครับจะมีปลาอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้กี่ตัวกี่แต้มนะครับตอนนี้พร้อมแล้วไปลุยกันเลย ตกปลาครับ ไปดูเม็ดแรกครับเม็ดแรกลงน้ำครับ ใส่บูทมานะครับรู้อยู่แล้วนะครับว่าเละนะครับนี่ครับนะนะโอ้โห เละจริงๆ เละตุ้มเป๊ะเลย โอ้โหมีปลาใหญ่ขึ้นครับไม่รู้ปลาอะไรน่าจะเป็นปลากายครับดูแล้ว อืมขึ้นอยู่แล้วครับ อืมขึ้นทีครับไม่รู้ปลาอะไรเอาไอ้ลอยแล้วหมดแล้ว โดนครับโดนครับปลาอะไรวิหลุดครับโอ้โหโดนแล้วด้วยเมื่อกี้ โอ้โหเสียดายครับโอ้ย ตัวสวยตัวสวยไม่รู้ปลาอะไร น่าจะเป็นตะเพียนนะจากการกินดูดูแล้ว เอาละครับเม็ดแรกวัดก็สะดุดหลุดเลยครับโอ้โห จะเอายังไงดีครับจะว่าดีหรือไม่ดีครับเม็ดแรก วัดติดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่งัดหลุดนะครับโอ้โหเอาไง ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวแต่ดูเม็ดต่อไปแล้วกัน มีลุ้นแล้วครับมีลุ้นแล้วครับแบบนี้ครับ ต้องใส่ได้มาซ้ำแน่ดูอาการแล้ว ถ้ากินไวๆแบบนี้ อืม ล้างมือหน่อย ขี้เกียจเอาท่อลงนะครับท่อสายยางก็เอามานะครับแต่ว่า เวลามีน้อยนะครับเดี๋ยวเก็บเยอะนะครับ ทางลื่นด้วยครับทางลงนะครับลื่นๆชันๆนะครับ แต่ลงมาแล้วนั่งสบายนะครับ ก็เลยไม่อยากเอาลงน้ำนะครับ จะได้ไม่ต้องเก็บเยอะนะครับ จึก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 ปึ๊กไปเลย จึกจึกโดนครับโดนครับนี่ครับกดครับ ตัวสวยด้วยครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับตัวสวยเลยครับนี่ครับโอ้โหเจ๊มังครับเจ๊มัง เลยเรื่องแล้วครับแบบนี้มันแล้วครับ นี่ครับนี่ครับ แต้มแรกครับที่สวยเลยครับเจมังครับเจมัง โอ้โหเอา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  เปิดด้วยเจมังกับพอสนุกแล้วครับแบบนี้ นี่ครับนี่ครับ กินดาครับทำงานแล้วครับอือตัวแรกสุดแล้วตัว งัดงัดตัวสองเจมังครับนี่ แต้มแรกมาแล้วครับนี่ครับ ถือว่าเป็นแต้มแรกเลยวันนี้เอา เสียดายครับมาสายไปหน่อยนะครับถ้ากินดีๆนี่เวลามีน้อยเลย อ้าวสองชั่วโมงกว่าๆจะได้กี่แต้มมาดูกัน เยี่ยม จับจีบอันครับปั้นเม็ดอันนะ เอาลองดูลองดู สวยงามครับสวยงาม ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอจริงไหมโอ้เดี๋ยวมาดูกัน ตั้งใจจะออกสัก สิบโมงนะครับโอ้โหฝนไม่ยอมหายนะครับ ตอนออกมาก็ยังไม่หยุดดีนะครับบ่ายสองโมงครึ่งนะครับมาถึงนี่หยุดนะครับ ตกไปปล่อยตลอดตอนนี้ก็ครึ้มนะครับครึ้มเลยครับ แต่ฟ้าเปิดแล้วนะครับไม่น่าจะมีแล้ว อุ๊บว้าวครับโอ้โห จะตกอะไรขนาดนั้นฝนหน้าร้อนนะครับเป็นพายุนะครับ มาทีก็เกินเหตุนะครับโอ้ไม่มาก็ไม่มาเลยฝน เอาเอาเอา โอ้ โอ้แต่ นิ่งดีครับนิ่งครับไม่มีคลื่นไม่มีอะไรเลยนะครับผิวน้ำนะครับโอ้ยสบายเลยครับนิ่ง โอเคเลย อืมแต่ขี้ดินครับน่าจะมีขี้กระเตอะข้างล่างเยอะนะครับ นี่ครับนี่ครับไม่กินกินไม่โดน ลองดูใหม่ดิเอา สองสามทีติดแล้วไม่ได้วัดเลยโอ้ยกินสองทีแรกติดเลยครับ ขึ้นดีนะปลาอะไรเนี่ย อืดอืด โดนครับโดนครับโอ้โหกินเบามากครับโอ้โหตัวเล็กนี่เองครับ โอ้โหนี่ครับโอ้โหปลาอะไร ปลาหลังแข็งครับโอ้โหน้องๆปลาตะโกครับนี่ครับเต็มปากครับ กินโคตรเบาครับโอ้โหค่อยๆลอยถึงว่าครับวัดไม่ติดครับนี่ครับ งามๆเลยเอาเอาเอา อือแต้มสองครับ แต้มสองเป็นปลาหางแข็งเลยครับโอ้ยเดี๋ยวมาดูครับจะได้กี่ตัวจะได้กี่แต้ม อือ กับเวลาสองชั่วโมงนะครับ ห้าโมงก็ต้องเลิกนะครับไม่เกินห้าโมงครึ่งนะครับ สองชั่วโมงกากา จะสี่โมงแล้วครับโอ้โหได้สองแต้มครับ เริ่มตกสามโมงนะครับสามโมงครึ่งกาแล้วครับได้สองแต้มนะครับ มาแล้วครับแต้มที่สามครับพูดถึงมาเลยครับตัวสวยด้วยครับปลาอะไรปลาอะไรโอ้โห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 ตัวสวยตัวสวย ตัวสวยตัวสวย ตัวสวยแล้วครับตัวสวยแล้วครับตัวสวยแล้วครับปลาอะไรปลาอะไรตัวสวยตัวสวยตัวสวย โอ้ตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยโอ้ย เต็มปากครับเต็มปาก นี่ครับนี่ครับโอ้โหตะเพียนไซส์สวยครับนะโอ้โห งามๆเลยครับนี่ครับ ปลาเพียนเต็มปากเลยโอ้โหโอเคครับ ได้ลุ้นแล้วครับนี่ครับนี่ครับ โอ้ ห้านิ้วแล้วครับนี่ ฝ่ามือเลยครับ โอ้ยสวยๆเลย เอาได้ครับวันนี้เจอกัน อือหือ แต้มสามเป็นตะเพียนสวยๆเลยครับสวยสวยสวย แจ๋วครับแจ๋ว สามแต้มแล้ว ต่อครับต่อ ปึ๊บ อืม อืม กินเบาๆครับกินเบาจริงๆครับโอ้โห ไปแล้ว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  วัดครับโดนครับนี่ครับโอ้โหหางแข็งอยู่ครับตัวเล็ก โอ้โหกินเบามากครับนี่ครับโอ้โห นี่ครับนี่ครับ งามๆเลยหางแข็งครับ โอ้โห เต็มปากครับ โอ้ยเหมือนตะโกครับมองดีๆเหมือนตะโกครับแต่ไม่ใช่นะครับ โอ้โหสวยงามไปแต้มที่สี่แล้วครับ ได้เรื่องครับได้เรื่องแบบนี้ โอ้ยสวยงามครับสวยงาม เอาละครับเอาไปครับ อ๊บว้าวอีกครับเอา โอ้โหพันกันเลยโอ้โหอย่าพันอย่าพัน ยิ่งเสียเวลาอยู่เอ้ยอะไรจะปานนั้น เฮ้ยเครื่องบินมาพอดีครับเอา อึ๊บ อืมไม่โดนครับ ปลาเล็กครับตอกโอ้ย เสียดายเสียดายเอาไหมเอาไหมเอาไหม งามงามหน่อยงามงามหน่อย เออเอา ได้สักเจ็ดแต้มก็ถือว่าผ่านครับตั้งเป้าไว้เจ็ดแต้มนะครับ สองชั่วโมงนะครับสักเจ็ดแต้มก็ถือว่าผ่านนะครับ ถือว่าดีเลยครับถ้าได้นะครับอากาศแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็กดไปสี่นะครับยังเหลืออีกสามนะครับ ผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ เปิดไหมเปิดไหม นานแล้วนะนานแล้วนะไปไปลงลง โดนครับโดนครับมาแล้วที่สวย ตัวสวยแล้วครับตัวสวยแล้วครับปลาอะไรโอ้ยโอ้ยปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรโอ้ยตัวสวยครับตัวสวย งามงามเลยงามงามเลย นี่ครับนี่ครับ โอ้ยตัวสวยครับตัวสวยตัวสวย โอ้ยมาแล้วมาแล้ว งามงามเลยครับงามงามเลยครับปลาอะไร โอ้กระมังใหญ่ครับกระมังใหญ่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยหักไปไหนทีเดี๋ยวหักอีกเอ้า โอ้ยหลุดไหมหลุดไหมโอ้ยไม่หลุดครับนี่ครับโอ้โหกระมังตัวสวยเลยครับ อือหือ งามงามครับงามงามเลย กระมังเออ ตัวสวยครับตัวสวยเลย
I won't obey.
ได้ไหมเจ็ดแต้มเนี่ยตามเป้าหมายเนี่ย สองชั่วโมงเจ็ดแต้มมันจะไม่ได้เลยเลย โดนครับโดนครับโอ้ยนึกว่าจะไม่โดนนี่ตอกพุดลงไปเลยครับพุดลงไปเลยครับปลาอะไรโอ้โหหางแข็งอีกแล้วนี่ครับ ไปตัวนี้อีกแล้วครับ หกแล้วครับหกแล้วครับโอ้โหโอเคครับ ปลาหางแข็งครับ แต้มที่หกครับ อือหือ หกแต้มตาย ตามหาแต้มเจ็ดครับเอาแต้มเจ็ดจะมาไหม ถ้ามาก็โอแล้วครับ อืม ถือว่ากินห่างอยู่นะครับเอา ก็มีวัดว่าวว่างครับ ถ้าติดหมดน่าจะเป็นสิบกว่านะครับ ก็ถือว่ากินครับถือว่ากิน ปุ๊บโอ้โห กายครับเห็นตัวเลย มีไซส์สองไซส์สามครับตัวนี้ไอ้กายครับไอ้กาย หมดเวลาแล้วครับมาถึงตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าๆแล้วครับเดี๋ยวปิดคลิปเสร็จจะเก็บของเลยนะครับ สรุปผลงานวันนี้ก็มาเช็คหมายเฉยๆนะครับมาถึงก็สองโมงครึ่งกว่าครับพอจะได้ตกก็สามโมงนะครับ ตกไปสองชั่วโมงกว่าก็ได้มาหกเจ็ดแต้มนะครับก็ถือว่ากินอยู่นะครับกับหมายที่ไม่เคยตกนะครับ ตั้งใจจะมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงสิบโมงนะครับแต่ฝนตกตั้งแต่เช้าไม่หยุดนะครับ ก็ถือว่าได้ตัวอยู่นะครับผ่านอยู่ครับ สรุปก็ ต้องมีซ้ำแน่ครับหมายนี้ครับยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เวลาแค่สองชั่วโมงเช็คไม่พอนะครับยังไม่รู้นะครับว่ามีปลากินดีแค่ไหนเข้าไหมหรือยังไงนะครับแต่ จากการมาตกแค่สองชั่วโมงนี้ก็ถือว่ามีปลาเข้ากินนะครับ ถ้าตกนานกว่านี้อาจจะเจอของใหญ่หรือว่าจะมีปลาอื่นๆเข้ามาอีกหลายอย่างนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมีเวลาก็จะกลับมาซ้ำนะครับหมายนี้นะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แจ้งเตือนนะครับ เพื่อคลิปใหม่ๆเข้ามาจะได้แจ้งเตือนให้นานาได้ทราบกันนะครับ ไก่เช่นเคยนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ขอให้นะนะพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจงมีความสุขความเจริญนะครับในหน้าที่การงานนะครับมีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ปลารวมกันครับปลารวมนะครับสองชั่วโมงนิดๆครับ โอ้โหเวลามีน้อยนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้โห พอได้ตัวอยู่นะครับก็พอได้ตัวอยู่โอ้โห หกแต้มครับสามแต้มสวยๆเลยครับสามแต้มสวยๆเลย อีกสามแต้มก็พอได้ทอดนะครับโอเค ชันนะครับทางลงนะครับโอ้โหลื่นครับนี่ครับ โอ้โหขึ้นยากลงยากนะครับฝนตกนะครับ โอ้โห โอ้โห
Ice in my veins, I've been driving this train.
ครับอย่าง ลื่นครับลงไปข้างล่างแล้ว สบายนะครับ
Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
นี่กำลังเก็บกลับ ครับมีหอบครับมีหอบ
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
โอ้โห บ้านเราครับกลับบ้าน เราครับรัก รออยู่นะครับ โอ้โห รถจอดอยู่นะครับ
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.